ข้อสุดท้ายคือข้อ สามสิบ กล่าวดังนี้ว่าถ้อยคำของพระเจ้าเป็นฤทธานุภาพเป็นฤทธิเดชเป็นพลังเป็นอำนาจและไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยอิสยาห์บทที่ ห้าสิบห้า ข้อที่ สิบเอ็ด ขอบคุณพระบิดาเจ้าที่ถ้อยคำของพระบิดาเจ้าได้ถูกสถาปนาไว้ในย่านฟ้าอากาศบนแผ่นโลกและบนสวรรค์ถึงนิรันดรกาลจุดจุดหนึ่งและขีดขีดหนึ่งของถ้อยคำของพระเจ้านั้นก็ไม่ถูกลบเลือนหายไปจนกว่าพระคำของพระเจ้าที่ถูกระบุไว้นั้นได้บังเกิดขึ้นเพราะว่าพระบิดาเจ้าเฝ้ามองดูถ้อยคำของพระองค์ซึ่งบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ผ่านทางพระวิญญาณสุดโดยปากของเราทั้งหลายที่พูดพระวจนะของพระเจ้าออกมาบ่อยๆนั้นพระองค์จึงทำให้เกิดผลจับต้องได้เป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงดังนั้นพวกเราทั้งหลายที่เป็นบุตรของพระเจ้าขอพูดถ้อยคำแห่งพระเจ้าดังนี้ว่าด้วยเห็นแล้วว่าฤทธิเดชของพระองค์คือพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ได้ให้สิ่งสารพัดกับพวกเราที่ให้จะให้มีชีวิตครบบริบูรณ์และมีธรรมโดยรู้จักพระเจ้าพระเยซูคริสต์พระบิดาและพระวิญญาณสุดผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและความล้ำเลิศของพระองค์พระเจ้าจึงได้ทรงประทานพระสัญญาอันประเสริฐและยิ่งใหญ่กับพวกเรา เพื่อว่าด้วยเหตุเหล่านี้คือพระสิริและความล้ำเลิศของพระเจ้าเราทั้งหลายจึงได้พ้นจากความเสื่อมโทรมที่มีอยู่ในโลกนี้คือความยากจนขัดสนความเจ็บไข้ได้ป่วยความวิตกกังวลความไม่สงบความวุ่นวายใจเพราะกิเลสตัณหาของเนื้อหนังและพระเจ้าทรงกระทำให้เราได้รับส่วนในสภาพของพระองค์ His divine power has given us everything we need for a godly life through our knowledge of Him who called us by His own glory and goodness. To this He has given us His very great precious promise, so that through them you may participate in the divine nature, having escaped the corruption in the world caused by evil desire. For His divine power has blessed us up on For His divine power has blessed has bestowed upon us all things that are requisite and suited to life and godliness, through the full personal knowledge of Him who called us by and to His own glory and excellent virtue. By means of this He has bestowed on us His precious and exceedingly great promise, so that through them you may escape by fire from the moral decay, rottenness and corruption that is in the world because of covetousness, lust and greed, and become sharers partakers of the divine nature. พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดและแสนดีซื่อสัตย์มั่นคง พระบิดาเจ้าผู้ไม่เคยละเมิดถ้อยคำของพระองค์ พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงทุกถ้อยคำและทุกสัญญาที่ดีๆที่ออกมาจากปากของพระองค์ซึ่งบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ก็เกิดผลโดยความเชื่อซึ่งเป็นความเชื่อของพระเยซูคริสต์ที่ทรงมีชีวิตอยู่ข้างในส่วนลึกที่สุดของเรา พระเยซูคริสต์ผู้เป็นชีวิตของพวกเรา Christ who is our life ดังนั้นพวกเราจึงมีความคิดจิตใจของพระเยซูคริสต์มี Mind of Christ เราจึงมีความฉลาดและสติปัญญาของพระเยซูคริสต์มีความชอบธรรมและความสุดที่แท้จริงของพระเยซูคริสต์และมีความฉลาดเป็นความฉลาดแบบพระเจ้า เพราะว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและพระองค์มาดำรงชีวิตอยู่ข้างในส่วนลึกที่สุดของเราคือวิญญาณ ลูกขอถวายพระพร ถวายพระเกียรติถวายพระสิริและฤทธิเดชแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าหนึ่งเดียวพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณสุดองค์ตรีเอกานุภาพ องค์พระยาเวห์ พระเจ้าตรีเอกานุภาพตลอดนิรันดรกาลลูกสถาปนาถ้อยคำนี้ลงไปยังโลกและชีวิตของลูกและทุกคนในคริสตจักร พระคุณแห่งชีวิตและคริสตจักรทั้งปวงที่ได้ฟังพระคำแห่งการภาวนานี้ ให้เขาได้รับพระพรทุกอย่างที่ได้รับจากการฟังพระวจนะและพูดพระคำออกมา ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระบิดาเจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน